เต้นน่ารัก เต้นยาวๆไปจ้ะ แต่งตัวเท่แค่ไหนหล่อแค่ไหนอลิสก็จะมาทรงอลิสมาตลอดความ จริตความสดิ้งของนาง ชอบลุคนี้ ไม่ใช่การแต่งตัวนะจ๊ะ หมายถึงว่าลุคความสดิ้งของเธอลุคอลิสอะชอบ ไม่ได้ชอบลุคการแต่งตัวแต่ชอบกางเกงทรงนี้ แต่แบบ กางเกงมันอาจจะรัดหน่อย อาจจะรัดนางหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นางก็บอกนางจะไม่ใส่แล้ว <laughs> นางรู้ตัวอยู่ แต่นางทำไงได้เนาะมันใส่มาแล้ว นางจะไม่ใส่แล้วจ้ะ แต่ด้วย นั่นแหละ ฉันไม่พูดดีกว่า ไม่ได้ชอบไง อันนี้ก็ใครชอบก็ตามนั้น <laughs> พูดไม่พูดอะไรนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าน้อง ไม่ได้ว่าคนที่ชอบ คือคนชอบไม่เหมือนกันเนาะเราไม่ชอบเราก็ ไม่ได้อะไรค่ะ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเนาะ ตามนั้น เต้นยาวๆไปจ้า
ได้แต่เป็นตาสั่งขันหัวบ่มาบ่บอกคิดว่าเจ้าบ่ทันมีไผงอนก็สามาตัวให้อายลงเสือในคนของนาง คิดว่าเจ้าบ่ทันมีไผในคืนแสงจันทร์เศร้าให้ตัวอายเพื่อใจไปนอนกับนางว้าว เอาไป เดี๋ยวก็ถูกนะครับตอนนี้กับพวกเราด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันซึ่งหนึ่งรอบมา เตรียมตัวเตรียมตัว เธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสดผัวเธอหูมันคงสิโกรธก็โทษว่าอายคนบ่ได้ คุยโทรมาหาอีชวนฟังบิดปีจังตัวกับจอยเล่ผู้สาววันนี้จำเป็นมาสั่ง เช้า ขอบพระคุณหางเครื่องหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะครับอันนี้จ้างมาเป็นพิเศษด้วยจ้างมาเป็นพิเศษ ยาวๆไป ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาชอบมีใจผมไว้ไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงั้นก็ขอแค่เพียงได้มองฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไว้เธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักดีหนึ่งรอบอ่ะ เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไว้เธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักดี ก็เพราะว่าเธอนั้นที่มีมาตกสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันบันมันไปห้องนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นที่มีเราตกสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวห้องนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ ช่วยยาวๆครับพี่น้องครับ เอาความสุขกันบ้านให้เต็มที่จ้ะ เอาใจสายสดสายสวยสายเซ็กซี่ คนสวยเสียงมาจ้า
ลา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 
ลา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 เอา Let's go boy แม่อุ่นขา
ที่เธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารัก
ชิมิชิมิ
และที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิมันนั่งหล่อๆได้เธอจะคิดอะไรคุณคุณมันเกิดและเธอมันเกิดและเธอ
จะเป็นมาแม่มาเพียงทำเป็นมานั่งมองตาคงใจเรื่องเล็กครับเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เธอชอบก็ลองบอกมาเพื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวเธอก็ไปพิจารณา ทำเป็นถามหนักกิโลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเป็นกี่โมงเธอจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าได้ใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมด
เพราะความสวย
จำเป็นมาแวะมาเวียนจำเป็นมานั่งมองตาของใจเรื่องใดคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เธอชอบก็ลองบอกมาเพื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวเธอก็ไปพิจารณา Let's go ลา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 ว้าว
เขาบอกว่าที่นี่เจ้าที่แรง
จริงจริงไหมจ๊ะ
จริงฮะ เขาบอกว่าเบียร์ที่นี่แรงมาก แล้วก็อะไรที่สุด จะกินสัก power เลย ไม่แล้ว
ช้าเวลาบางงานชิคชิคยังจะไม่ทันกินมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแป๊บเดียวถูกชกลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องลาต้องลาต้องกินมากินโอ้ยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
แต่ผู้ยังมีต้องอ้างยืนข้างๆเป็นงูของใครกับหมานบ้าขยังบ้าขยังแฟนเอาตายหัวไม่ให้ใครไม่ให้คิดเขา
เจ้าที่เสียงมาดังๆแล้ว
ไปกับเขา
เจ้าที่แรงจงแย่งสิทาเววีตาเขียวปัดดุกาดุแถมหึงสู้ปาดก็เลยเลยแลกบัตรกับเจ เจ้าที่แรงจงแย่งสิทาเววีตาเขียวปัดดุขาดุแถมหึงสู้ปาดก็เลยเลยแลกบัตรกับเจ มาดามจะมาบ่อยกว่านี้ไม่ได้นะ
ทำไมอุ้มกันเลย
บ๊ายบายครับ
ฮะ ลุกอุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ เจ้า